สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้จะพามาชมความสวยงามของบอนไซมะขามนะครับ อย่างต้นที่เห็นเนี่ยครับของคุณกิตตินะครับโอ้โหเป็นมะขามแคระนะครับ สวยมากนะครับ ต้นนี้ผมเห็นมานานแล้วนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ มาดูต้นนี้ก็เป็น size big เลยนะครับ ของสวนไม้ไทยนะครับบอนไซไม้ไทยนะครับ ที่แถวแถวห้วยยางนี่เองนะครับโอ้ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ติดรางวัลด้วยนะครับ ต้นมะขามแคระเมื่อกี้ก็ติดรางวัลนะครับ ต้นนี้ก็ติดรางวัล แต่ว่าต้นนี้โอ้โหทำไมใหญ่แล้วก็เก่าแก่ครับ เป็นไม้ทดด้วยนะครับ ตัดข้อต่อเขียงนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นี่ต้องบอกว่าหลายสิบปีแน่นอนครับ ดูครับโอ้โหรากเขา แล้วก็มอสสวยมากนะครับ รากก็สวยนะครับ เป็นธรรมชาติมาก นะครับ ดูการทำก่อหินแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะครับ แล้วกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ก็คือเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นนะครับ โอ้โหสุดยอดดูต้นใหญ่จริง ๆ นะครับ ใหญ่มากเต็มตาดีนะครับ ต้นนี้ สวยมากโอ้มะขามไทย สวยจริง ๆ นะครับ นี่เจ้าของนะครับพี่เต้นะครับ ก็ยืนชื่นชมบอนไซต้นนี้นะครับ สวยจริง ๆ มาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็โอ้โหเป็นตอที่แบบไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเอามาสร้างเป็นบอนไซที่ได้แบบ สวยงามมากนะครับ เป็นตอแบบข้อเป็นโค้งหักศอกครับ แล้วก็ มันเอี้ยวน่าจะเอี้ยวธรรมชาตินะ แล้วก็ดูครับเอามาสร้างกิ่งก้านนะครับทำเป็นบอนไซก็สวยงามนะครับ ใบเขานี่สวยจริง ๆ ผมชอบใบของต้นนี้มากนะ อ๋อสวยจริง ๆ นะครับ ดูใบเขาอ่อนเขียวสบายตามากนะครับ สบายตาจริง ๆ ใบอ่อนของมะขามถ้าเทียบกับต้นอื่นๆนะครับ ดูใบของต้นอื่นๆ ก็จะออกเขียวเข้มนะครับ ต้นนี้ใบออกเขียวอ่อนนะครับไม่เป็นใบใหม่นะครับ นี่คือบอนไซมะขามธรรมรินบอนไซ สวยมาก มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ติดรางวัลเหมือนกัน เป็นแนวเกาะหินนะครับ เกาะหินเหมือนไม้ที่อยู่บนหน้าผานะครับ ก็เป็นประเภทไม้ใหม่นะครับ ต้นนี้ก็ได้รางวัลเช่นกันนะครับ ดูหิน หินสวยมากนะครับ แถวราชบุรีนี้หินสวยๆเยอะมากนะครับ ที่เป็นแหล่งหินเลยนะครับ แล้วก็นอกจากจะมีกาญจนบุรีก็ที่นี่ก็เยอะมากนะครับ คนก็จะไปเอาที่นี่กันเยอะนะครับ ใครที่ถามหาหินก็ไปที่นี่รู้เรื่องเลยนะครับ ดูมะขามต้นนี้ครับ โอ้เขาทำกิ่งก้าน แบบย้อยตกลงมานะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ มันดูเหมือนนกหรืออะไรทักอย่างนะทรง นี่ครับ ดูเกาะหินนะครับ หินแต่ละก้อนของที่นี่ที่เอามาเกาะนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ เป็นหินยอดนะครับ หินยอด อยู่บนภูเขานะครับ เป็นหินยอด นี่ครับบอนไซมะขามเมืองไทย ของเราที่จริงมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่ในสนามประกวดก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ที่เอามาก็ถ่ายให้ดูหมดแล้วนะครับ เพราะคนชอบมะขามมากนะครับ ไม่ว่ากี่ปีกี่สมัยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ตลอดนะครับสำหรับมะขามเป็นไม้มงคลนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบบแนวตกกระถางเอาไปตั้งหน้าบ้านนี่จะเป็นแนวแบบคำนับต้อนรับผู้คนนะครับ เป็นไม้มงคลนี่ครับ ดูไม้อื่นๆก็มีเยอะนะครับ ไม้อื่นก็มีเยอะแต่คลิปนี้ก็ เอามะขามมาให้ชมนะครับ ที่งานประกวดห้วยยางนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยยาง จังหวัดราชบุรีนะครับนี่ไปแล้วครับ